ใส่สบงแล้วทรงพลังพระโหดชักปืนไล่ยิงชาวบ้านเกิดเหตุพระสงฆ์วัดดอยจ่าตีที่ติดอยู่กับสวนรุกขชาติห้วยโป่งแข่ยิงปืนรัวใส่ชาวบ้านตำรวจจึงได้มีการไปยังที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงสำนักสงฆ์ดังกล่าวไม่พบตัวพระผู้ก่อเหตุทราบว่าหนีไปพร้อมกับอาวุธปืนสั้นไม่ทราบขนาดติดตัวไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการนำกำลังค้นภายในกุฏิพบปืนบีบีกันจำนวน4กระบอกประกอบไปด้วยปืนบีบีกันคล้ายปืน M16 จำนวน3กระบอกปืนบีบีกันเป็นปืนสั้นขนาด.45 มม.คล้ายปืนโคร 11 มม.อีก1กระบอกซึ่งในจำนวนปืนดังกล่าวมีปืนคล้ายปืน M16 ที่ถูกดัดแปลงสามารถยิงกระสุนจริงได้1กระบอกที่เหลือยังไม่ได้ถูกดัดแปลงนอกจากนั้นยังพบอุปกรณ์ในการดัดแปลงปืนบีบีกันอีกจำนวนมากในกุฏิดังกล่าวต่อมาพนักงานสอบสวนเวรสภ.เมืองแม่ฮ่องสอนได้มีการลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุพบปืนสั้นบีบีกันดัดแปลงใส่กระสุนขนาด.380 นิ้วตกอยู่ในพื้นที่1กระบอกลักษณะปืนขัดลำกล้องและมีกระสุนค้างในลำเพลิงใกล้กับจุดที่พบปืนสั้นตกอยู่พบปลอกกระสุนปืนขนาด.380 นิ้วจำนวน1ปลอกตกอยู่กับพื้นและที่บ้านของราษฎรที่อยู่ใกล้เคียงที่ฝาบ้านมีรอยกระสุนปืน1นัดที่ต้นไม้ข้างบ้านที่เกิดเหตุอีก1นัดส่วนหัวกระสุนและปลอกกระสุนหาไม่พบเนื่องจากมีเศษหญ้าและวัชพืชปกคลุมพื้นดินหนาทึบนอกจากปืนพกดัดแปลงแล้วยังพบมีดดาบขนาดยาวกว่า1ฟุตอีก1เล่มเวลาต่อมาทางด้านของเจ้าที่ตำรวจและกำนันตำบลปางหมูได้มีการเดินทางไปรับตัวพระเชื้ออายุ50ปีที่วัดป่าบ้านใหม่นำตัวมาสอบปากคำเบื้องต้นพระเชื้ออ้างว่าได้ถูกชาวบ้านใช้ปืนไล่ยิงใส่ตนก่อนจึงได้มีการใช้ปืนของตนเองยิงโต้ต่อไปและขอคำปรึกษาจากทนายขณะที่ทางด้านของเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้มีการควบคุมตัวพระเชื้อไปทำการสึกเพื่อนำตัวไปทำแผนในจุดเกิดเหตุส่วนรูปคดีจะเป็นอย่างไรอยู่ที่พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุและพยานสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงผู้เสียหายที่ถูกยิงปืนใส่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย